สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพูดถึงเรื่อง Framing Jointing นะครับ รอยต่อของเหล็ก โดยจะยกตัวอย่างมาให้ดูสัก หก ตัวอย่างนะครับ ภายใน หก ตัวอย่างนี้ต้องมีวิธีใดวิธีหนึ่งนะครับ ที่สามารถใช้งานได้ในการต่อเหล็กนะครับ ตัวแรกเรามาดูในส่วนของ Cutback นะครับ Cutback ให้เราใช้คำสั่ง Modify นะครับ เลือก Trim Extend จากนั้นคลิกที่เหล็ก สอง ท่อน คลิก หนึ่ง คลิก สอง นะครับ เหล็กมันจะวิ่งมาชนกันอัตโนมัติ แต่มันจะเกิด gap ช่องว่างตรงนี้นะครับ gap ช่องว่าง ตัว gap เนี่ย ตัวโปรแกรมมันจะเรียกว่า cutback นะครับ ให้เราคลิกที่ตัวเหล็ก จะสังเกตเห็นค่า start join cutback ตอนนี้มันถูก offset อยู่ที่ สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตรนะครับ ให้เราปรับเป็นศูนย์ มันจะวิ่งชนกันพอดีนะครับ ต่อมา Beam Join เราใช้คำสั่ง modify ครับ เลือก trim extend นะครับ คลิกที่เหล็ก สอง ท่อน เหล็ก หนึ่ง เหล็ก สอง จากนั้นให้เราใช้คำสั่งตัวนี้ครับ beam column join คลิกเข้าไป จะปรากฏเป็นลูกศรขึ้นมานะครับ ลูกศรขึ้นมา ให้เราคลิกที่ลูกศรนะครับ คลิกที่ลูกศร มันจะสามารถพุ่งไปข้างหน้าก็ได้ หรือว่าจะถอยกลับหลังก็ได้นะครับ ตัวนี้จะเข้ามุมให้เราอัตโนมัตินะครับ คราวนี้ Steel Miter Steel Miter เนี่ย เรามาที่แถบ Steel นะครับ แถบนี้จะมีตั้งแต่เวอร์ชั่น สองพันสิบแปด ขึ้นไปนะครับ ให้เราเลือกคำสั่ง Miter กด Ctrl ค้างไว้ คลิกที่เหล็ก สอง ท่อนนะครับ แล้วกด Enter เหล็กก็จะเข้ามุมให้อัตโนมัตินะครับ แต่มันจะปรากฏเป็นกล่องสี่เหลี่ยมให้เรานะครับ ถ้าเราไปเผลอลบกล่องสี่เหลี่ยมเนี่ย รอยต่อก็จะกลับไปแบบเดิมนะครับ ผมขอย้อนกลับมา ตัวนี้เข้ามุมอัตโนมัติเหมือนกัน แต่ห้ามลบกล่องสี่เหลี่ยมนะครับ แต่ปิดซ่อนได้นะครับ วิธีการปิดซ่อนแล้วก็พิมพ์ วี วี แล้วก็มาที่หมวด Steel Connection นะครับ Steel Connection ปิดซ่อนไป ได้แล้วกดโอเค ตัวกล่องก็จะหายไปนะครับ ผมขอพิมพ์ วี วี กลับมาเป็นเหมือนเดิม ตัวต่อมา Opening by face ก่อนที่เราจะทำการ Opening by face เนี่ย เราต้องทำให้เหล็ก สอง ชุดนี้ตัดกันก่อนนะครับ เรามาที่ Modify เลือก Trim Extend นี่นะครับ ตัดกันแล้วเราก็ยืดให้มันมาชนกันพอดีนะครับ โดยการคลิกที่ตัวเหล็ก แล้ววิธีการยืดนะครับ ให้โหนดมันอยู่ที่เดิม เราจะยืดจุดสามเหลี่ยมลงมานะครับ จุดสามเหลี่ยมลงมา ยืดมา ด้านนี้ก็เช่นเดียวกัน ยืดจุดสามเหลี่ยมมา โหนดอยู่ที่เดิม ได้ประมาณนี้นะครับ จากนั้นเราใช้คำสั่ง structure เลือก opening by face คราวนี้ก็เลือกหน้า surface เห็นไหมครับ เห็นเขียวๆไหมครับ เราสามารถเลือกได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอนนะครับ โดยการกดแท็บวนไป ตอนนี้ผมต้องการตัดในแนวตั้ง ผมก็คลิกนะครับ คลิกวางลงไป จากนั้นให้เราใช้คำสั่ง line นะครับในการตัดวาดเส้น ถ้ามองจากตรงนี้อาจจะมองไม่ชัด เราอาจจะมีการตัด section ผ่านนะครับ มาที่หน้าเลเวลของเรา แล้วก็ตัด section ผ่าน อันนี้ขอปิดออกไปก่อนนะครับ ตัด section ผ่านก่อนอประมาณนี้นะครับ ให้เหลือเฉพาะจุดที่เราจะมองเห็นนะครับ จากนั้นมาที่หน้า ทรี ดี ใหม่อีกครั้งหนึ่ง เลือก Structure Opening by Face คลิกหน้า Surface นะครับ แล้วก็มาดูหน้า Section ของเรา Section หนึ่ง มองเห็นเหล็กไหมครับ ปรับความละเอียดเป็นแบบไฟล์นะครับ จากนั้นก็วาดในส่วนที่ต้องการตัด นี่นะครับ เหล็กแนวนอนผมต้องการตัดลักษณะแบบนี้นะครับ ตัดส่วนที่เกินออกไป ได้แล้วกดเครื่องหมายถูก ดูรูป ทรี ดี View นะครับ เหล็กท่อนแนวนอนก็จะถูกตัดออกไปนะครับ เหล็กท่อนแนวตั้งก็ทำเช่นเดียวกัน Opening by face คลิกเข้าไป แล้วก็มาที่หน้า Section เลือกตัดผ่าน ได้แล้วกดเครื่องหมายถูกนะครับ ดูรูป ทรี ดี View เหล็กก็จะถูกตัดออกไปนะครับ ข้อดีของวิธีนี้ก็คือ เวลาเรามีการ move เหล็กเนี่ย รอยบากก็ยังอยู่นะครับ ใช้คำสั่ง move ปุ๊บ เห็นไหมครับ รอยบากก็ยังอยู่ วิธีนี้ผมก็ใช้งานบ่อยเหมือนกัน ตัวต่อมา Reference Plane Reference Plane เนี่ย ให้เรามาที่หน้า ground level นะครับ ground level ทำการดึงเหล็กออกมาก่อนนะครับ ดึงเหล็กออกมา ไม่ว่าจะยาวแค่ไหนก็ได้ ลากออกมาเลย ลากจุดกลมๆนะครับ จุดโหนดมัน ปึ๊บ โทษทีนะครับ ลากจุด สามเหลี่ยมนะครับ สามเหลี่ยมออกมา นี่ลากให้มันตัดกันก่อน จากนั้นก็ใช้คำสั่ง modify เลือก reference plane นะครับ structure reference plane อาร์ พี วาดเป็นรอยตัด สี่สิบห้า องศา ตัดประมาณนี้ เสร็จแล้วใช้คำสั่ง modify เลือก cut ติ๊ก multiple cut นะครับ เพื่อจะทำการคัดครั้งเดียวหลาย ๆ ตัว คลิกเหล็ก คลิกเส้น reference plane แล้วคลิกที่ตัวเหล็กท่อนนี้อีกครั้งหนึ่ง จะเป็นการตัดเข้ามุม ดูรูป ทรี ดี View ปัญหาของวิธีนี้ก็คือ เส้น reference plane อาจจะดูรกตานะครับ เราไม่สามารถลบเส้น reference plane ทิ้งได้นะครับ เวลาเราลบเส้น reference plane ทิ้งเนี่ย เหล็กก็จะกลับมาเป็นแบบเดิมนะครับ อาจจะดูรกตาหน่อย วิธีนี้ก็แนะนำให้ใช้เท่าที่จำเป็น ตัวหนึ่ง Coping นะครับ Coping ก็คือการบากเหล็กเข้าไปในอย่างหน้า section นะครับ ให้เราคลิกตัวเหล็กแล้วก็ลากจุดสามเหลี่ยมไปชนกับผิวด้านใน จะได้เหล็กประมาณนี้ใช่ไหมครับ แต่คราวนี้เราไม่รู้ว่าจะบากเหล็กลักษณะยังไง เราใช้คำสั่งตัว Coping ครับ คลิกตัวเหล็กที่ต้องการบาก คลิกเหล็ก main นี่ครับ มันจะเกิดการบากเหล็กให้เราอัตโนมัติ การเซตค่า gap ระยะห่างเนี่ย เราสามารถเซตได้จาก Coping Distance นะครับ พิมพ์เป็นศูนย์ มันก็จะจะสนิทพอดีนะครับ เห็นไหมครับ มันจะบากเว้าบากโค้งให้เราเองอัตโนมัติ โอเคนะครับสำหรับวิธีการเข้ามุมรอยต่อเหล็ก ทั้ง หก วิธีก็ประมาณนี้ครับผม ต้องมีวิธีใดวิธีหนึ่งแหละครับ ที่สามารถเข้ามุมได้ โอเคครับผม ขอบคุณมากครับ